สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการห้องเรียนออนแอร์นะครับวันนี้ผมครับอาจารย์สิริภัทรชื่นค้านะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยมนะครับวันนี้เราจะมาดูเนื้อหากันในเรื่องของสังคมวิทยาครับเราคุยกันหลายเรื่องมาแล้วนะครับเรื่องเรื่องกฎหมายนะครับทั้งเรื่องการเมืองวันนี้เราจะกลับมาคุยเรื่องการอยู่ด้วยกันครับในสังคมครับซึ่งเราเรียกเรื่องนี้ว่าสังคมวิทยาครับเป็นว่าด้วยการจัดการนะครับจัดการคนที่อยู่ร่วมกันกันเนี้ยให้อย่างมีความสุขทำไงดีเนี่ยอ่าอย่างแรกเลยเราตั้งคำถามคำถามแรกเลยครับสังคมเกิดขึ้นมาได้ยังไงโอ้เป็นคำถามที่โอ้มันง่ายมันดูเหมือนจะง่ายนะเรารู้อย่างเดียวคือเรามาอยู่ในสังคมแล้วเราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่แล้วก็มาอยู่ในสังคมแล้วเรานิยามอย่างนี้ครับเรานิยามสังคมว่าสังคมคือการอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตครับสิ่งมีชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าจะเป็นสัตว์อื่นก็ได้อ่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันครับ มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในพื้นที่เดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันครับอันนี้สำคัญมากภาษาอังกฤษใช้คำว่า interaction นะครับที่แปลว่าการที่มีปฏิสัมพันธ์มีการกระทำระหว่างกันนะครับมันมีการพูดคุยกัน แล้วก็มีเป้าหมายร่วมกันสำคัญมากนะครับสองตัวล่างนี้สำคัญที่สุดเลยที่มันทำให้เป็นสังคม อยู่ร่วมกันในพื้นที่เดียวกันแต่ไม่ได้คุยกันเลยอย่างเนี้ยก็อาจจะไม่เรียกว่าสังคมก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เป็นสังคมได้ต้องมีทั้งหมดสี่อย่างครับมีสังคมนะครับมีคนอยู่ด้วยกันในพื้นที่มีปฏิสัมพันธ์แล้วก็มีการกำหนดเป้าหมายร่วมกันนะครับสมมุติว่าเรานั่งรถไปนะครับนั่งรถเมล์คันเดียวใครก็ไม่รู้นะอยู่ดีเดินขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงไอ้แบบนี้เราจะเรียกเป็นกลุ่มสังคมคนขึ้นรถเมล์สายนี้อันนี้ก็ไม่ใช่เราต้องมีเป้าหมายร่วมกันอ๋อเราขึ้นทุกวันเลยรถติดมากเลยรถแอร์ไม่เย็นเลยรถวิ่งไม่ดีเลยคนขับขับเร็วไปอยากจะเปลี่ยนแปลงนะกำหนดเป้าหมายร่วมกันอ่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงรถเมล์สายนี้ให้ดีขึ้นอันเนี้ยแสดงว่าเราเริ่มเข้าข่ายแล้วเราเริ่มพูดคุยในกลุ่มของเราแล้วอันเนี้ยเราเริ่มเห็นความเป็นสังคมขึ้นมาแล้วนะครับเราคุยกันมาเพื่อจะบอกว่าการที่เรามีความรวมกลุ่มเป็นเป็นสังคมเนี่ย มันทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์อื่นครับเพราะว่าการที่เราอยู่ตัวคนเดียวเราก็มีความสามารถระดับของเรานั่นแหละแต่พอเรามาแชร์ด้วยกันนะครับมาช่วยเหลือกันกับคนอื่นๆเนี่ยมันทำให้เราได้ตอบการแก้ปัญหาบางเรื่องได้และแตกต่างจากสัตว์อื่นครับเฮ้ยเมื่อกี้ครูพูดว่าการรวมกันของสัตว์เนี่ยมันอาจจะเกิดเป็นสังคมสัตว์ก็ได้นะใช่ครับแต่ว่ามันต่างกันครับตรงที่ว่ามนุษย์เนี่ยมีความสามารถในการสร้างบางสิ่งบางอย่างซึ่งสัตว์ไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นสัตว์มีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันเพื่อที่จะใช้ชีวิตครับมีการรวมกลุ่มกันมีเป็นฝูงฝูงสิงโตฝูงผึ้งฝูงมดรวมกันครับเป็นกลุ่มก็จริงแต่สิ่งที่มนุษย์ทำได้ครับคือสัญลักษณ์มนุษย์สามารถหาจุดที่ว่าเป็นสัญลักษณ์ร่วมกันได้เช่นอย่างคนไทยสังคมไทยเราเอาอะไรเป็นตัวที่เป็นสัญลักษณ์เช่นภาษา นะครับสีผิวอาจจะแบ่งแยกได้ยากแต่อาจจะใช้ภาษาเป็นการแบ่งว่านี่คือคนไทยอาจจะยึดถือธงชาติไทยว่าเป็นสัญลักษณ์ลักษณะนี้ครับมนุษย์สามารถสร้างมาเป็นตัวจุดร่วมได้ซึ่งสัตว์ทำไม่ได้สัญลักษณ์ที่ว่านี้ให้ความหมายที่ซับซ้อนได้ซึ่งสัตว์ทำไม่ได้อีกเช่นเดียวกันอีกอันนึงครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราจะสับสนนิดนึงสัตว์มีการสื่อสารไหมสัตว์มีการสื่อสารครับสัตว์มีการสื่อสารสัตว์มีการพูดคุยกันไหมน่าจะมีการพูดคุยแต่ว่าผมก็ไม่เคยเห็นฟังไม่ได้ไม่ไม่ได้ออกเหมือนกันว่ามดหรือผึ้งมันคุยกันยังไงแต่เรารู้ว่ามันมีการสื่อสารกันครับมดผึ้งสัตว์อื่นๆมีการสื่อสารกันแน่ๆแต่เราไม่รู้หรอกเขาคุยอะไรกันแต่ว่าเขาคุยกันครับแต่สิ่งที่เราต่างจากเขาคือเรามีระบบ เราจัดการสื่อสารอย่างเป็นระบบเราสามารถบอกได้ว่าอ๋อเราให้ความหมายของคำว่ายิ้มยิ้มยังไงยิ้มแบบยิ้มดีใจยิ้มชอบใจยิ้มแบบหัวเราะเยาะเย้ย ยิ้มแบบเสียใจแต่ยิ้มก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ระบบการสื่อสารที่ว่านี้มนุษย์ทำได้เยอะกว่าสัตว์ซึ่งมันทำให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์สังคมรวมกลุ่มกันรวมกลุ่มกันจัดระเบียบกันมีเป้าหมายร่วมกันนะครับต่างสัตว์อื่นๆครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มนุษย์ต่างจากสัตว์มีแล้วเราเลยต้องมาดูว่าอ้าวและในเมื่อมนุษย์ต่างจากสัตว์แล้วเนี่ย มนุษย์จัดการกันอย่างไรในการอยู่ด้วยกันเพื่อให้สังคมนี้มันดีหรือเราปล่อยให้สังคมมันทำให้เราไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปวันๆแต่ความจริงแล้ว นักสังคมวิทยาบอกว่าความจริงแล้วสังคมไม่ได้อยู่เรื่อยๆสังคมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดและพยายามจะทำให้มันดีที่สุดเราพยายามแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนนะครับแต่ละคนจึงสำคัญมากๆเพราะมีความสัมพันธ์ระหว่างกัน คนแต่ละคนพูดคุยกันแค่นิดเดียวก็ถือว่ามีการเรียนรู้เกิดขึ้นและสังคมก็จะค่อยเปลี่ยนไปตามสิ่งนั้นในโลกนี้ไม่มีที่ไหนเหมือนกันหมดหรอกครับเช่นเดียวกันในสังคมไทยในแต่ละจังหวัดในแต่ละเขตก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราจะเข้าใจสังคมได้เราต้องเข้าใจอะไรนักสังคมวิทยาบอกว่าถ้าอยากเข้าใจสังคมเราต้องเข้าใจโครงสร้างครับ โครงสร้างเป็นยังไงถ้าอยากพูดง่ายๆเปรียบเทียบเหมือนบ้านนะครับเหมือนบ้านนะครับเหมือนบ้านเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าบ้านเนี้ยเป็นยังไงบ้านเนี้ยสบายไหมบ้านนี้เนี่ยมีการตกแต่งไงอย่างแรกเลยต้องดูก่อนว่าโครงสร้างบ้านเป็นยังไงเป็นบ้านติดพื้นไหมนะครับเป็นบ้านยกพื้นไหมนะครับเป็นบ้านที่มีหน้าต่างเยอะไหมมีหลังคาเรียบแบนชันยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เขาบอกว่าจะเข้าใจได้สังคมได้ต้องเข้าใจโครงสร้างของสังคมนั้นก่อนว่าโครงสร้างสังคมนั้นนะมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โครงสร้างสังคมนะครับคือการเข้าใจความสัมพันธ์ ย้ำนะแปลเป็นภาษาง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับเมื่อกี้เปรียบเทียบให้ฟังแล้วตอนนี้จะแปลง่ายๆก่อนว่าถ้าเกิดอยากรู้ว่าโครงสร้างสังคมมันเป็นยังไงโครงสร้างสังคมที่ว่านี้คือความสัมพันธ์ มีรูปใยแมงมุมครับครูเห็นใยแมงมุม ใยแมงมุมที่ว่านี้คือโครงสร้างสังคมเปรียบเทียบเหมือนโครงสร้างสังคม ใยแมงมุมเนี้ยคือตัวที่อธิบายว่าแต่ละตัวเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงมันต่อกันยังไงมันอยู่ใกล้มันอยู่ไกลถ้าเราเข้าใจความสัมพันธ์เราก็จะเข้าใจสังคมนั้นซึ่งในโครงสร้างสังคมเราแบ่งออกเป็นสามองค์ประกอบหลักๆนะครับโครงสร้างสังคมนะย้ำอีกรอบนะมันคือความสัมพันธ์ครับ เรากำลังจะดูความสัมพันธ์ครับเพื่อที่จะได้เข้าใจ อืมอย่างที่หนึ่งครับกลุ่มคนต้องดูกลุ่มก่อนเลยกลุ่มเป็นยังไงสองสถาบันทางสังคมสามการจัดระเบียบโครงสร้างทางสังคมมีสามองค์ประกอบนะครับกลุ่มคนสำคัญสุดไอ้นี่คือรากฐานเลยถูกปะ คนนี่เป็นองค์ประกอบสำคัญมากเลยอย่างที่หนึ่งครับ เราอยากรู้ว่าสังคมนี้เป็นยังไงให้ดูก่อนว่าเราให้ความสำคัญกับคนรอบตัวเท่ากันหรือเปล่าซึ่ง ถ้าเกิดครูตอบในความคำคิดของครูนะครูก็คิดว่าไม่เท่ากันหรอกเพราะว่าเราย่อมให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวเรามากกว่าคนไกลตัวซึ่งคนใกล้ตัวที่ว่านี้เราเรียกเป็นภาษาของสังคมวิทยาว่ากลุ่มปฐมภูมิครับเป็นกลุ่มใกล้ที่สุดใกล้ตัวเราที่สุดเพราะฉะนั้นกลุ่มกลุ่มนี้เราจะแคร์มากให้ความสำคัญมากและก็ปฏิสัมพันธ์มากครับอย่างมีความหมายด้วยพ่อแม่ ครอบครัวเพื่อนสนิทจะพูดอะไรต้องคิดแล้วพูดไปแล้วเขาจะสบายใจไหมคิดตลอดคิดกี่ตลบก็ไม่รู้เพื่อที่จะทำให้คนกลุ่มนี้สบายใจ นะครับ เราแคร์ความรู้สึกของคนเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียนรู้วิธีคิดของคนเหล่านี้และเราก็จะเลือกปฏิสัมพันธ์ของคนเหล่านี้มาก นะครับเพราะฉะนั้นเป็นกลุ่มที่สำคัญมากกลุ่มต่อมาครับกลุ่มนี้สำคัญไม่แพ้กันกลุ่มนี้คือเรียกว่ากลุ่มทุติยภูมิกลุ่มนี้ครับมีความสัมพันธ์เหมือนกันครับแต่ห่างกัน แต่อาจจะห่างกันแล้วแต่ว่าห่างกันแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่ามีความความเกี่ยวข้องกันยังไงกลุ่มแบบเนี้ย เป็นกลุ่มที่มีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกันหรือมีเป้าหมายร่วมกันเมื่อกี้บอกแล้วนะครับการรวมกลุ่มสังคมเนี่ยจะต้องมีเป้าหมายร่วมกันและมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันเพราะฉะนั้นในจุดนี้เนี่ยกลุ่มทุติยภูมิเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์ร่วมกันมีเป้าหมายร่วมกันเช่นกลุ่มคนที่ทำงานเดียวกัน เอาแล้วมันต่างไงกับเพื่อนสนิทล่ะต่างดีครับต่างกันตรงที่ว่าที่ทำงานเดียวกันแต่ไม่ใช่เพื่อนสนิทได้ไหมใช่เป็นไปได้ครับเราจะมีเพื่อนทำงานคนที่ทำงานเดียวกันแต่อยู่คนละแผนกอยู่คนละฝ่ายนะครับแบบนี้มีเป้าหมายร่วมกันเราอยากให้องค์กรเราดีบริษัทเราได้กำไรทำทำผลงานธุรกิจได้ดีอันนี้เป็นกลุ่มทุติยภูมิเพราะฉะนั้นเราต้องร่วมมือกับเขาเราทำให้ทีมเราเป้าหมายเราร่วมกันแต่เราอาจจะสนิทกันน้อยหน่อยคุยเรื่องส่วนตัวน้อยหน่อยแต่เราคุยร่วมกันในเรื่องของเป้าหมายนะครับในขณะที่ส่วนแรกคุยกันทุกเรื่องครับคุยกันได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวเรื่องความเชื่อเรื่องความคิดทุกอย่างคุยกันหมดเพราะฉะนั้นแยกให้ออกก่อนในทางสังคมวิทยาบอกว่าถ้าเราเข้าใจว่า สังคมไหนนะครับสังคมไหนให้ความสำคัญหรือมีการพูดถึงเรื่องกลุ่มปฐมภูมิทุติยภูมิแบบไหนนะครับเราจะเข้าใจสังคมนั้นอย่างเช่นสังคมของจุฬาลงกรณ์เป็นยังไงอะดูสิครับว่าทุติยภูมิเป็นยังไงปฐมภูมิเป็นยังไงมีความสนิทแค่ไหนคุยกันได้เรื่องอะไรบ้างเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจกลุ่มนี้แล้วเราจะเข้าใจสังคมใหญ่ขึ้นนะครับต่อมาครับแต่ละคนเออ ถ้าเกิดไม่มีปฏิสัมพันธ์เลยล่ะไม่มีปฏิสัมพันธ์เลยไม่มี interaction กันเลยมาอยู่ด้วยกันนะครับในพื้นที่เดียวกันไปดูคอนเสิร์ตอ่ะไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้พูดกันเลยไม่มีเป้าหมายร่วมกันเลยอ่ะไปเดินไปที่บริเวณ สนามหลวงสยามสแควร์นะครับไปอยู่ร่วมกันแต่ไม่มีเป้าหมายด้วยกันเดินไปนะครับไม่รู้จะไปไหนรอรถเมล์แต่ว่าไม่ได้มาด้วยกันไม่ได้คุยกันเลยแบบนี้ครับเรานับว่าเป็นพวกเดียวกันไหม ไม่ ไม่ครับไม่เลยไม่เป็นเลยถ้าไปอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ไม่มีอะไรกันร่วมกันเลยเราไม่นับเป็นกลุ่มเดียวกันถามว่าเราแยกแบบนี้มาเพื่ออะไรแยกมาเพื่อเราจะบอกว่าอ๋อกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รวมกันอย่างเหนียวแน่นสมมุติเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงต้องการจะพูดคุยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้ยกลุ่มนี้คุยยากมากเพราะกลุ่มนี้นี่โอ้โหความเห็นแบบเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะคุยนี่ต้องเข้าไปคุยกับทุกคนเพื่อให้เห็นร่วมกันกลุ่มนี้เห็นหลากหลายมากเลยมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราแยกกลุ่มนะปฐมภูมิทุติยภูมิเนี่ยก็เพื่อที่จะใช้ในการศึกษาหรือเข้าใจหรือติดต่อเพื่อที่จะจัดการได้ว่าอ๋อจะช่วยแต่ละกลุ่มยังไงดีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของสังคมร่วมกันได้นะครับอันที่หนึ่งนะกลุ่มสังคมสำคัญมากครับแยกให้ออกแบบแผนครับนี่คืออันที่สอง อันนี้คือสิ่งที่เมื่อกี้ครูบอกว่ามันคือสถาบันครับ ทางสังคม สถาบันทางสังคมมันคือ ตัวกำหนด pattern ครับ pattern ของ พฤติกรรมเลยว่าเราจะทำยังไงบ้างว่าเราควรจะเป็นยังไงที่สังคมเห็นว่าดีใช้คำนี้นะเราคงบอกว่าอันนี้ดีอันนู้นดีเราคงมีความคำว่าดีที่แตกต่างกันแต่ทีนี้ครับในแต่ละสังคมจะมี วิธีการบอกว่าเนี่ยแบบเนี้ยคือดีแบบนั้นนะคือไม่ดีสังคมจะเห็นร่วมกันและกำหนด pattern ขึ้นมาว่าต้องทำแบบนี้อย่างเช่นชาวต่างชาติบอกว่าเวลาเราเจอกันเราอาจจะทักทายกันโดยการเราสวัสดี hello อ่ะทักทายกันไปแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราเป็นคนไทยเราจะบอกต้องไหว้ อ่ะต้องไหว้แบบไหนล่ะต้องไหว้แบบพนมมือไหว้ยกมือได้ไหมทักทายได้ไหมมันก็จะมี pattern หรือแบบแผนของพฤติกรรมในการแสดงออกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีครอบครัวต้องอยู่ยังไงครอบครัวต้องมีสมาชิกใครบ้างจะต้องทำอะไรต่อกันบ้างมีหน้าที่ไงบ้างพ่อแม่ต้องทำยังไงต่อลูกอันนี้ครับคือ pattern แบบแผนพฤติกรรมสิ่งนี้คือสิ่งที่เรียกว่าสถาบันทางสังคมจะเป็นตัวบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ว่าดีอะไรคือสิ่งที่ว่าไม่ดีจะเป็นตัวบอกทันทีเลยนะครับซึ่งมันทำให้เกิด เมื่อมันทำจนกระทั่งมันเป็น ความเคยชินไปแล้ว มันจะเกิดเป็นรูปแบบขึ้นและคนก็จะเรียนรู้สมาชิกใหม่ก็จะเรียนรู้สิ่งที่สมาชิกรุ่นเก่าบอกว่าดีแล้วก็ทำตามต่อเช่นเอ้ยเขาบอกว่าเราจะต้องไหว้ผู้ใหญ่เราเจอกันเราจะต้องทักทายกันโดยการไหว้เราก็ทำเพราะคนรุ่นเก่าบอกว่าดีนะครับปรับเปลี่ยนได้บ้างตามบริบทกาลเวลาไปแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่ได้เปลี่ยนความเชื่อนี้แบบแผนพฤติกรรมนี้ก็จะเป็นแบบแผนที่เป็นเอกลักษณ์ของสังคม นะครับเพราะมันเกิดจากค่านิยมที่เราเห็นร่วมกันเราเห็นร่วมกันแล้วว่ามันดีจนสร้างเป็นแบบแผนว่าต้องทำแบบนี้นะครับซึ่งไอ้แบบแผนที่ว่านี้มันอาจจะแตกต่างกันก็ได้ในสังคมอื่นนะครับแตกต่างพื้นที่อื่นในพื้นที่นี้ก็คือสังคมอื่น เพราะเรายึดถือต่างกัน บางอันเชื่อในเรื่องของการกินอาหารบางประเภทไม่กินอาหารบางประเภทสังคมบางอันบอกว่าอ๋อจะต้องกินขนมปังบางอันบอกไม่เอาขนมปังไม่ดีต้องกินแบบนี้แบบนี้นั่นแหละครับคือความเชื่อที่แตกต่างกันที่กลายมาเป็นแบบแผนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจอันนี้ปั๊บเราก็จะเข้าใจสังคมนั้นมากยิ่งขึ้นครับสถานสถาบันที่มักจะมีอยู่ในทุกสังคมเนี่ยสังคมแต่ละสังคมไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยทั่วไปมักจะมีตามนี้ครับหนึ่งสถาบันครอบครัวครับจะกำหนด pattern แล้วว่าครอบครัวนั้นเป็นยังไงครอบครัวเดี่ยวนะครับอาศัยกันอยู่พ่อแม่ลูกหรือครอบครัวขยายนะครับมีลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายอยู่ร่วมกันด้วย แต่ละคนมีหน้าที่ยังไงบ้าง การศึกษาต้องเป็นยังไงครับมีการจัดการสอนในรูปแบบแบบไหนบ้างนะครับจะต้องสอนยังไงครูทำหน้าที่ยังไงบ้างจะมีรูปแบบบางสังคมเชื่อว่าครูต้องเป็นคนพูดทุกอย่างนักเรียนก็ฟังตามทุกอย่างบางสังคมเชื่อว่าครูกับนักเรียนคุยกันแล้วก็เกิดการเรียนรู้แล้วเป็นการศึกษาแล้วเพราะฉะนั้นความเชื่อที่แตกต่างกันที่ว่านี้ครับมันคือสิ่งที่สังคมจะต้องสร้างขึ้นแล้วก็มีรูปลักษณ์ที่ชัดเจนเศรษฐกิจครับสถาบันเศรษฐกิจกำหนดการจัดการทางเศรษฐกิจนะครับจะมีสถาบันทางการเงินนะครับธนาคาร หรือว่าการซื้อขายอย่างเช่นในปัจจุบันนะครับสังคมเราก็เปลี่ยนไปมีรูปแบบหรือแบบแผนการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่แตกต่างกันไปนะครับสังคมปัจจุบันเช่นการซื้อขายของออนไลน์นะครับซื้อขายออนไลน์นี่อันนี้เปลี่ยนไปมากเลยนะครับเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเยอะมากซึ่งอันเนี้ยมีการจัดการที่ค่อนข้างเป็นเป็นสถาบันรูปแบบหนึ่งละที่เป็นระบบระดับหนึ่งละในการซื้อขายออนไลน์นะครับที่มีผู้ซื้อผู้ขายจะเห็นวัฒนธรรมการซื้อการขายถ้าเกิดใครซื้อขายในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นแล้วโอ้โห ซื้อของออนไลน์นี่บางทีเรามีมูลค่าทางการตลาดเนี่ยมากกว่าการซื้อขายในชีวิตจริงหรือด้วยซ้ำเพราะว่ามันค่อนข้างสะดวกนะครับผ่านการสั่งผ่าน ช่องทางต่างๆด้วยนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากในอดีตแล้วก็เป็นสถาบันที่สามครับและที่สี่ครับสถาบันการเมืองอันนี้หลายคนก็ได้ชินอยู่แล้วนะครับมีการเมืองการปกครองมีการจัดการรัฐนะครับจะจัดการอำนาจยังไงดีคนจะมีส่วนร่วมยังไงดีมีส่วนร่วมระดับไหนดีคือสิ่งที่ถูกต้องคือสิ่งที่ว่าดีนะครับนี่คือการเมือง สถาบันที่ห้าครับ ศาสนาครับการยึดเหนี่ยวจิตใจการเป็นที่พึ่งพิงทางจิตใจก็จะเห็น pattern ของการกำหนดวิธีการพึ่งพิงทางจิตใจของศาสนานะครับจะมีใครที่เป็นตัวแทนล่ะเช่นพระบาทหลวงนะครับหรือผู้นำศาสนาต้องทำที่ไหนล่ะก็จะมีการกำหนดพื้นที่ในการจัดการทางศาสนาเหล่านี้ขึ้นนะครับสื่อสารมวลชนอันนี้คือองค์กรที่เกิดขึ้นมานะครับและมีบทบาทมากตอนนี้ก็ขยายพื้นที่ไปเยอะมากเมื่อก่อนสื่อสารมวลชนก็ต้องต้องทำหน้าที่ในการที่เข้าไปคุยกับคนนะครับและผ่านช่องทางโทรทัศน์ตอนนี้ก็มีช่องทางเยอะแยะมากซึ่งทั้งหมดนะครับ ที่เป็นคำว่าช่องทางออนไลน์เนี่ยก็เป็นรูปลักษณะหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบครับของสถาบันนี้เหมือนกันเป็นอีกช่องทางใหม่ขึ้นมาและสถาบันที่เจ็ดคือสถาบันนันทนาการอันนี้คือสถาบันที่ทำหน้าที่ในการ ผ่อนคลายจิตใจครับทำให้คนที่อาจจะอยู่ในสังคมแล้วรู้สึกโหเหนื่อยล้า ไม่ไหวแล้วนะครับสถาบันนันทนาการคือช่วยผ่อนคลาย ในรูปแบบใดก็ตามก็ได้หมดเลยครับสวนสาธารณะดนตรีกีฬาภาพยนตร์เกมเพลงการ์ตูนทุกอย่างได้หมดเลยครับคือเพื่อใช้ในการผ่อนคลายสถาบันนันทนาการนะครับ concept คือผ่อนคลายเพราะฉะนั้นจะมี pattern ที่บอกว่าอ๋อสังคมของเราเนี่ยยอมรับการผ่อนคลายแบบนี้นะเพราะฉะนั้นบางสังคมจะมีสวนสาธารณะเยอะมากเพราะว่าเขาเชื่อว่าคือการผ่อนคลายของเขานี่คือพื้นที่ที่ทำให้สังคมเขาได้ได้ผ่อนคลายในขณะที่บางสังคมอาจจะมีพื้นที่ที่เป็นสวนสาธารณะน้อยแต่เขาเลือกใช้พื้นที่นันทนาการไปกับการดูหนังฟังเพลงอาจจะออกไปในแนวทางนั้นแล้วเขาเลือกที่จะสร้างรูปแบบขึ้นมาในการผ่อนคลายนันทนาการเป็นแบบนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นทั้งหมดนะครับที่พูดมาทั้งหมดเราเรียกกลุ่มกลุ่มนี้ว่าสถาบันนะครับทางสังคม ทีนี้มันไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องทำในแบบเดียวกันครับเพราะว่าทุกคนต่อให้เราเชื่อว่ามีสิ่งที่ว่าดีแล้วเนี่ยสังคมบอกว่าดีแล้วแต่จริงๆทุกคนก็อาจจะไม่ทำตามก็ได้สังคมจึงต้องจัดระเบียบครับโหต้องจัดระเบียบเลยเหรอใช่เพราะไม่งั้นเนี่ย เราก็อยู่ร่วมกันแล้วก็ไม่สบายใจ คือคนในสังคมเราเห็นร่วมกันว่าไหนคือดีแล้วก็มีคนบางคนเห็นว่าเอ้ยฉันจะไม่ทำตามแบบนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับสังคมจึงต้องพยายามอธิบายครับอธิบายแล้วก็จัดการสอนหรือทำอะไรก็ตามแต่เพื่อให้คนที่อาจจะเห็นไม่เหมือนกันเนี่ยเข้าใจเข้าใจและอยู่ในระเบียบหรือไม่ต้องทำนอกระเบียบไม่ต้องทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมมากใช้คำนี้นะครับคำว่าจัดระเบียบไม่ได้หมายความว่าจัดให้มาเป็นแบบความคิดแบบเดียวกันเลยไม่ใช่การจัดระเบียบคือการทำให้เขาเนี่ยอยู่ในสังคมได้เห็นต่างได้คิดต่างได้แต่ว่าไม่เกิดความวุ่นวายในสังคมเพราะฉะนั้นการจัดระเบียบจึงต้องมีเลเวลครับหนึ่งเลย หนึ่งเลยนะครับคือการวางค่านิยมครับอันที่หนึ่งนะคือค่านิยมครับให้เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่สังคมเราเห็นร่วมกันว่าดีจัดระเบียบที่หนึ่งเลยอ่ะกว้างๆครับการที่เราเป็นคน ขยันเป็นคนขยันทำงานอ่าไม่เกียจค้านเนี่ยคือสิ่งที่ดีมากเลยทุกคนต้องทำนะอ่ะเพราะฉะนั้นต่อให้ใครจะแบบเกียจค้านไม่ทำงานไม่เอาไม่นู่นนี่แต่มันนั่งนึกอยู่เออเฮ้ยแต่ว่าทุกคนเขาทำกันหมดนี่นาทุกคนเขาขยันทำงานกันหมดนี่นาเราก็จะเริ่มเออค่อยๆเปลี่ยนไปแบบของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยค่านิยมเนี่ย เป็นเบื้องต้นเลยที่ค่อยๆตบคนที่อาจจะคิดต่างหรือเห็นต่างหรือสงสัยว่าอันนี้ดีจริงๆหรือเปล่าเนี่ยค่อยๆถามแล้วก็ค่อยๆทำตามเพราะฉะนั้นในแบบนี้เนี่ย สังค่านิยมเป็นตัวแรกเลยที่เบาที่สุดแล้วนะครับถ้าเราทำต่างจากคนในสังคมเนี่ย นะครับคนอื่นอาจจะมองว่าเราไม่ดีอย่างเช่น ค่านิยมด้วยเรื่องของการใช้ สารเสพติดบางอย่างเนี้ยบางสังคมบอกอ๋อเป็นการผ่อนคลายมันโอเคนะมันดีนะแต่ถ้าเกิดในสังคมบอกโอ้โหมันไม่ดีละมันไม่ดีแน่ๆเลยเพราะว่ามันทำให้เกิดการเสียสติหรือการขาดสติการให้เกิดความวุ่นวายคนอื่นเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยถ้าสังคมมองว่ามันไม่ดีปั๊บแล้วเรามองว่ามันดีเราก็ต้องฉุกคิดละเอ้ยทำไมคนอื่นเขามองว่ามันไม่ดีละเราอาจจะสงสัยและเราอาจจะค่อยๆกลับเข้าสู่กรอบของสังคมได้เพราะฉะนั้นค่านิยมเป็นตัวจัดระเบียบตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สองครับเราเรียกว่าบรรทัดฐานบรรทัดฐานคือมีเส้นขีดเอาไว้ให้ว่าทุกคนควรทำแบบเนี้ยนะครับอะไรบ้างล่ะ หนึ่งวิถีประชา คนทั่วไปทำ วิถีประชาคือคนทั่วไปเขาทำครับ เช่นยังไงบ้างคนทั่วไปทำเวลาซื้ออาหารครับต้องต่อแถวซื้ออาหารขึ้นรถต้องต่อคิวนะ การที่คนทั่วไปเขาทำอ่ะเราเรียกสิ่งว่าวิถีวิถีก็คือ way way of life วิถีที่คนทั่วไปเขาทำและเราไม่ทำล่ะจะเกิดอะไรขึ้นคนก็คงมองเราครับเพราะฉะนั้นในเลเวลที่หนึ่งครับวิถีประชาเป็นอันที่บอกคนต้องไปทำถ้าเราไม่ทำ คนมอง หรือตำหนิ ในใจครับในใจเลเวลแรกคนต้องไปทำเราไม่ทำไปงานศพคนทั่วไปเขาใส่ชุดดำกันเราไปใส่ชุดสีอื่นสีแดงสีเขียวที่มันแปลกประหลาดผิดไหมไม่ผิดครับแต่ว่าเฮ้ย เรากำลังต้องถูกจัดระบบให้มันเข้ากับที่คนเขาทำกันเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยเราจะถูกจัดระบบด้วยสายตาของคนแล้วเราก็จะอ๋อเปลี่ยนดีกว่าหรือเราจะไม่เปลี่ยนก็ไม่มีใครว่า แต่อาจจะทำให้คนในสังคมเขาเอ๊ะทำไมล่ะ เพราะฉะนั้นแบบที่หนึ่งครับวิถีประชาคือคนทั่วไปทำเราไม่ทำคนมองครับคนมองไม่เป็นไรครับไอ้แบบนี้มันเป็นไปได้ที่เราอาจจะเชื่อแตกต่างกันจะมีเลเวลสองครับจารีตครับจารีตคือความเชื่อเรื่องดีชั่วละเขามองว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย เราเป็นคนไม่ดีแล้วเราเป็นคนชั่วแล้วเราทำเนี่ยเราเป็นคนดีแล้วนะครับอาจจะไม่ชอบสัตว์เออแต่เราก็ไม่ไม่ได้ยุ่งอะไรกับสัตว์แต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบสัตว์อยู่ดีเราไปตีไปตีไปทำร้ายเขาแล้วคนเริ่มมีสายตาบอกโหไอ้นี่มันเลวแล้วไอ้นี่มันชั่วแล้ว คำนี้ครับเราเรียกว่าจารีต ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสถาบันครอบครัวเช่น การที่ไป ผิด ลูกนะครับลูกเมียภรรยาคนอื่นเขานะครับผิดจารีตอย่างเงี้ยครับคนทั่วไปเริ่มประนามใช้คำว่าประนามและเริ่มประนามเริ่มด่าทอแล้วรับไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของคนดีคนชั่วไม่ควรอยู่ในสังคมไอ้แบบเนี้ยจารีตแบบเนี้ยคนที่ทำผิดปั๊บก็จะเริ่มไม่อยากทำผิดแล้วเพราะถ้าผิดปั๊บอยู่ในสังคมยากครับ อันที่สามครับเลเวลที่สามเลเวลนี้ไม่ต้องมาตัดสินดีชั่วครับแต่ดูง่ายๆถ้ากฎหมายเขียนว่าผิดคือจบ เราใช้มาตรฐานครับเป็นตัวบ่งบอกว่า เราจะต้องทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างอันไหนคือเส้นที่เราบอกว่าอ๋อล้ำเส้นไปแล้ว ล้ำเส้นไปแล้วนะครับ ก็ดูจากมาตรฐานนั่นแหละล้ำเส้นยัง <laughs> นะครับล้ำเส้นอันแรกก็ยังเบาๆครับล้ำเส้นสอง สามนี่ไม่ไหวแล้วเพราะว่าจะต้องถูกกดดันเยอะขึ้น ตัวต่อมาครับที่เป็นตัวจัดระเบียบอีกตัวมาคือสถานภาพครับเราเป็นใครอ่าจัดระเบียบยังไงล่ะ ถ้าเกิดสมมติเป็นครูไงครูก็จะถามว่าครูเป็นใครครูก็เป็นคนสอนหนังสือครูต้องเป็นใครอีกอะครูต้องเป็นอีกเยอะแยะมากมายครูต้องเป็นคนสอนหนังสือเป็นพ่อนะครับอาจจะเป็นลูกเป็นอะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นสถานภาพ status เป็นตัวบอกว่าเราเป็นใครจัดระเบียบยังไงล่ะจัดระเบียบดีเพราะว่าเมื่อเราเป็นใครแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ด้วยสิเพราะว่าเราไม่สามารถเป็นโดยที่เราไม่ทำได้เราเป็นใครเราก็ต้องทำอย่างอื่นต่อเพราะฉะนั้นสถานภาพและบทบาทจึงมาคู่กันการจัดระเบียบในสองสิ่งนี้สำคัญมากๆเพราะมันเป็นตัวที่ทำให้คนเนี่ยทำตามหน้าที่หรือเปล่า นะครับและสังคมมันจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นก็อยู่ที่เนี่ยแหละครับเพราะถ้าเราเป็นแต่เราไม่ทำมันก็เกิดความบกพร่องครับอีกแบบหนึ่งมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าสถานภาพ ขัดกับบทบาท เช่นหลายคนมีสถานภาพที่มันเยอะเยอะกว่าหนึ่งแล้วมันเกิดการขัดกันครับเช่นสถานะเป็นคุณตำรวจครับต้องจับคนร้ายเกิดแจ็คพอตวันหนึ่งลูก ไปทำผิดขึ้นครับลูกกลายเป็นผู้ร้ายขึ้นมา พ่อ จะจับลูกได้ไหมพ่อมีที่ดูแลลูกอ่ะแต่เดียวกันตำรวจก็มีที่จับคนร้ายไอ้แบบนี้เป็นสถานภาพบทบาทขัดกันซึ่งปัจจุบันมีสถานภาพบทบาทขัดกันหลายหลายแบบมากเพราะยิ่งเรามีสถานภาพเยอะมันมีโอกาสที่เราจะคอนฟ lict เกิดการขัดแย้งกันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเลือกอันที่ดีที่สุดซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเมื่อเลือกเสร็จปั๊บก็มักจะได้อย่างเสียอย่างใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปั๊บสังคมจึงต้องมีการควบคุมอีกระดับหนึ่งครับจัดระเบียบสุดท้ายนี่คือต้องควบคุมต่ออีกไอ้ดีล่ะเมื่อตอนตัดสินใจบางทีมันก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างครับจึงต้องมีการให้รางวัลครับกับคนที่ทำตามใจครับทำตามใจ หรือทำตามที่สังคมเห็นว่าดีกับลงโทษครับสิ่งที่คนเห็นว่าสิ่งที่สังคมเห็นว่าไม่ดีครับลงโทษเพื่อไม่ให้ทำอีกแล้วพอพอแล้วนะอย่าทำแล้วนะคนทำดีให้รางวัลเยอะๆเยอะๆเยอะๆจะได้มีกำลังใจทำต่อในสิ่งที่เห็นว่าดีคนทำไม่ดีก็ลงโทษลงโทษให้เห็นว่าถ้าทำอย่างนี้จะเกิดผลร้ายนะทั้งหมดครับมันเป็นการควบคุมทางสังคม เพื่อให้เป็นไปอย่างที่สังคมต้องการครับเพราะฉะนั้นครับปัญหาที่ว่านี้มันจึงเกิดขึ้นแน่ๆว่ามันไม่มีทางที่มันจะ happy ทุกเคสทุกสถานการณ์มันจะต้องมีการเกิดปัญหาขึ้น อ่าเมื่อมันเกิดปัญหาครับ มันต้องมาแก้ทีนี้ก่อนที่เราจะไปแก้ปัญหาเนี่ยเขาบอกว่างั้นเราจะต้องร่วมกันส่งต่อก่อนเขาใช้คำว่าเราส่งต่อใช้คำนี้นะครับเราส่งต่อถ่ายทอดเพราะเราเชื่อว่าสิ่งดีนะครับมันจะต้องส่งต่อทีนี้ครับเราใช้คำนี้ครับสิ่งดีที่เราส่งต่อคือสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมวัฒนธรรมคือสิ่งที่ดีสังคมเห็นว่าดีและส่งต่อกลายเป็นมรดกวัฒนธรรมสามารถ เปลี่ยนแปลงได้ครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับและส่งต่อเป็นมรดกเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่ามรดกมันตายตัวมันเปลี่ยนได้ครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงสองแบบแบบที่หนึ่งคือว่าการเปลี่ยนแปลงทางสังคมทางสังคมหมายความว่าในสังคมเราเนี่ยที่มีความสัมพันธ์ระหว่างกันเนี่ยเราเปลี่ยนความสัมพันธ์ครับโดยความสัมพันธ์ของสามีภรรยาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์พ่อลูกเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ครูอาจารย์เปลี่ยนแปลงเพราะสังคมเราเปลี่ยนความสัมพันธ์จึงเปลี่ยนทุกวันนี้นะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมวัฒนธรรมคือสิ่งที่มนุษย์สร้างครับและมนุษย์เชื่อว่าดีเพราะฉะนั้นเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้โทรศัพท์มือถือเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้จากที่เมื่อก่อนโทรศัพท์มือถือกดกดกดตอนนี้เป็นแบบทัชสกรีนแล้วนะครับกล้องถ่ายรูปตอนนี้มีแบบไม่ต้องไปกดแล้วสามารถสั่งจากไวเลสได้นะครับทั้งหมดครับถ้ามันดีมันก็มีปัญหาครับแต่เมื่อมันมีปัญหาล่ะจะทำยังไงล่ะมันต้องร่วมกันแก้ครับเมื่อใดก็ตามแต่ที่เราเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราเรียกมันว่าปัญหาสังคมนะครับมันจะต้องร่วมกันแก้ซึ่งมี concept ครับหนึ่งคือคนส่วนใหญ่รู้สึกว่าเป็นปัญหา สอง ไม่สบายใจคนส่วนใหญ่เป็นสังคมรู้สึกมีปัญหาไม่สบายใจ สองอยากแก้ครับคนอยากแก้มีปัญหาแต่ไม่แก้ก็ไม่เรียกปัญหาสังคมนะไม่สบายใจแต่ไม่แก้ก็ไม่ได้นะสามครับหาทางแก้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นปัญหาสังคมนะครับจะมีต้องสามระดับนะหนึ่งนะครับเกิดปัญหาและเห็นร่วมกันฝนตกโอ้โหรถติดมากเลยรถติดเป็นปัญหาครับ อยากแก้ไหมอยากแก้ครับร่วมกันแก้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าครบสามองค์ประกอบครับนั่นน่ะเราเรียกว่าปัญหาสังคมแล้วถ้าถามว่าอากาศร้อนแต่เอออยู่ได้ไม่เป็นไรอันเนี้ยไม่ได้ปัญหาสังคมแต่ถ้าทั้งคนรู้สึกทั้งคนทั้งสังคมรู้สึกว่าตอนนี้โลกร้อนแล้วสถานการณ์โลกร้อนแล้วเราต้องร่วมกันแก้ไขเรามาช่วยกันแก้ไขนะครับโดยการประหยัดพลังงานหรืออะไรก็ตามแต่ลดการปล่อยมลภาวะอันนี้เรียกว่าเป็นปัญหาสังคมที่เราแก้ด้วยกันทบทวนอีกรอบนึงนะครับเรามีสิ่งที่เราต้องคุยกันหนึ่งก็คือสังคมวิทยาการรวมกลุ่มกันนะครับอยากให้ทุกคนไปทำความเข้าใจ concept นี้ที่เป็นการจัดการความสัมพันธ์ถ้ามันไม่ได้ตามความสัมพันธ์ที่เราอยากได้เกิดเราก็ต้องมาจัดระบบระเบียบให้มันดีขึ้นสุดท้ายครับทุกสิ่งมันย่อมเปลี่ยนแปลงครับเราต้องมาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเชื่อร่วมกันเพื่อให้สังคมเรามันไปต่อได้ ทั้งหมดครับคือสิ่งที่เราเรียกว่าวิชาสังคมวิทยานะครับที่จะทำให้เราเข้าใจสังคมมนุษย์มากขึ้น แล้วก็น่าจะเอาไปใช้ในชีวิตของเรามากขึ้นได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าก็เรียนต่อนะครับในวิชาสังคมศึกษาครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ